จับของตามสี 5 อย่าง โดยจะมีสีแดงเขียวฟ้าเหลืองส้ม ไปกันเลย
หลับหลับตาก็เลยจะได้ไม่รู้ว่าของใครเป็นของใคร
จบของจบของตัวเอง
หลับตาแล้ววางนะห้ามแอบมองนะ
จบของตัวเอง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
นี่แกพูดอะไร
โอ๊ยตายละ
สีแดงพร้อมไหม
หลับตาด้วยนะหลับตาด้วยนะ
พร้อมพร้อมพร้อม หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ปลากระป๋อง
นี่ไงกูมีมาม่าด้วย
โอ๊ย ทำไมต้องเอาเหมือนฉันด้วย ฉันอุตส่าห์เลือกสามแม่ครัว
เราก็ไม่รู้
ของกูน้อง
กันด้วยนะ
มาโอวาออกใครได้ใครได้ก่อนคนนั้นเลือก โอน้อยออก
ไอ้ดอก
เออ
กูว่าแล้ว
ห้ามห้ามเลือกของตัวเองนะอ่ะโอวาออก
คนสุดท้ายได้เลยอะ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นสี
เออใช่เพราะว่ามันไม่ใช่
โอเคนี่สีแดงสีแดงสีแด
สีแดง
ง นี่น่าจะพูดว่าแลกของตามสีเย้
เออเดี๋ยวค่อยพูด
เออ สีส้มไหม
สีส้มก็ได้
สีส้ม
เออหลับตาแล้วนะ
หลับตาหลับตา
อันนี้ใช้ได้จริง
หลับตานะพร้อมไหม
พร้อม
พร้อม
หนึ่งสองสาม
อุ้ยอันนี้ก็ตัวคล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกันเลย
ทำไมมึงกับกูเคยโอ้
นี่สีส้มใช้ได้จริง
โอ้ยอันนี้ก็ใช้ได้
นี่
อุ้ยยังไม่ทัน
จริงค่ะ
กูก็ใช้ได้จริง
นี่ใช้ได้เหมือนกัน
มา
อุ้ย
โอ้น้อยออกออกออก
อย่าดิว้ายว้าย
ไอ้ดาว
โอ้ย
โอ้ยเราถูกแล้วกูว่ามึงจะเอา
ทำไมจะไม่เคยได้เลือกคน
เอาเอาเอาเกลือแร่ก็ได้
แครอท
ทำไมไม่เอาแครอทไปผักเขาก่อน
เออว่าเมื่อกี้ก็พูดอยู่แต่ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ทันละ
แค่เราไปพักผ่อน
โอ้น้อยออกออกเย้คนเลือกคนละ
อันนี้
กูคนสุดท้ายอีกแล้วทำไม
อันนี้แล้วกัน
ไม่ใช่ไฟเบอร์หรือเปล่าไฟเบอร์เหรอ
ไปไหน
ไม่ใช่ วิตามินซี
วิตามินซี
ฉันกินก็ฉันก็กิน
อุ้ยเกลือแร่
เออ
เกลือแร่
กูเอง
อ่าอ่าเหลือสอง
เลี่ยนหน่อยไง
ไปยิงฉุบ
เหลือสองเหลือสอง
ไป
ยามยิงยาวไป
เอาไปเอา
ไปกระเป๋ายิง
กระเป๋ายิงชุบ
ยิงชุบ
ฉุบ
เออ
เย้
กูว่ามาแครอทเนี่ยเออ
แมว
นี่ได้ใช้จริง
นี่ แครอทเอาไปพ่อ
สี หรือสีส้ม
สีส้ม
สีส้ม
ไอ้นี่ได้ใช้จริงนะ
สีส้ม
โอเคมา
กูว่าสีเหลืองว่ามึงต้องด่ากูแน่เลยอะ
สีฟ้าพวกมึงต้องด่ากูแน่
ฉันว่าพวกแกต้องชอบสีเหลืองของฉัน
อ่ะสีอะไร
สีเหลือง
สีฟ้า
สีฟ้าเออสีฟ้าได้
สีฟ้าอีกแล้ว มาพร้อมนะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามโอ
อะไรอ่ะ
้ยาแก้เมารถ
ยาแก้มาเรือมารถ
แครอท
โอเคมา
พอๆกันเลย
โอ้น้อยเอาทำไมฉันไม่เคยได้เลือกอะไรเลย
กูก็ไม่เคยได้เลือกเลยอะวันนี้นะอย่างนี้เอา
เลือกคิดหนักเลยทีเดียว
อย่าเลือกอย่าเนี่ยมีแครอทแล้วก็ต้องมี
ยังไง
เออมีมาม่า
มีชีนเออมีมาม่าไง
นี่ไงเอาไปต้มซุปก็ได้นะ
เออต้มกับแครอทอ่ะ
เออ เร็วๆ
เออเออเออ
อันนี้แล้วกัน
อ่า
มา
อุ๊ย เครื่องครัว
เออ
มา
โอ้น้อยเอา
เอาเอา
เอาดิ
เออ
อ๋อนี่เหรอ กูนึกว่ามึง
เอามึงจะเอาเหรอ ไม่เป็นไรกูเอาแล้ว
ไม่ใช่กูนึกว่ามึงได้มา
ไม่ใช่
ยาวยิงยาวบน
ยัง
เอายิง
ดอยยิง
เยงยาวปาก
ยาวแล้วกระเป๋า
ยาวปากกระเป๋ายิง
กระเป๋ายิงชุบ
ยิงชุบ
ชุบ
เย้ เอาทิชชู่มากัน
เฮียแค่เมาก็ได้
เออกลับบ้านบ่อยมารถ
อ่า
เออ มึงเมารถ
เยี่ยสีเหลืองมึงต้อง
ทำไม
คนละสี
ด่ากูแน่เลยอะ
สีเหลืองล่ามามาสีเหลืองกันเถอะ
อย่าด่ากูนะ
เออ
แย่นะ
มา
อย่าด่ากูนะ
แปรงสีฟันมาเนอะ
โอเคนะ
มา
ปกติหลับตาไหมวะพวกมึงอะ
เรา
หลับ
หลับ
ลึกรู้
ยอมไหม
สีเหลืองสีเหลืองสามสองหนึ่ง
สาม เอาไอ้นี่ไปเลย
อุ้ย
ไอ้อะครบเซตเลยนะ
อะไรอันนี้ได้
อุ้ย
ของฉันเป็นของกินทั้งหมดเลยเออ
อ๋อไหนของไอ้ดาว
มันเป็นของใช้
มา
มาโอ้ยอย่าเพิ่งสีสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองโอเคมา
โอ้ยเจ้าเต้น
เออน้อยเอา
ออกน้อย
ว้า
โอ้
ว
มีอะไรบ้างเหรอ
กูรู้มึงจะเอาอะไร
ดีว่าอะไรนะ
เอาฟักทอง
เออ
กูรู้มึงจะเอาอะไรกูรู้มึงจะเอาอะไรเอาอะไร
เออเอาไปผัดกินกับไอ้นี่เลยนะ
เอ อ
โอ้น้อยเอา
น้อยออก
ไหลยิ้มที่หายตาย
คือ กูจะเคซี่ไม่รู้กูจะเลือกอะไรดี
นี่ไงไปกดขนหน้าแข้งนี่ไง
เออการเคี้ยวก็ได้อะ
จริงจ้า
โกนเคี้ยวโกนเคี้ยวโกนเคี้ยวอุ้ยเหลือสีเดียวเหรอโอ้สี
การคิ้วแบบเนี้ย เออ
เอานี้ละกัน
เดียวอ่ะ
เอออ่ะยาง
เออ ยา
อยาก
ยิง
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 ยาว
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 ยาวปาก
ปาก
บ้าบา
ปากกระเป๋ายิง
กระเป๋ายิงฉุบ
ยิงจบ
ชุบ นี่รสดีเลยฉันชอบทำอาหารค่ะ
กูไปโกน
แล้วสีฟ้าเราได้โชว์ปะ
ไม่ได้โชว์
ไม่ได้โชว์
อ่ะโชว์สีฟ้าก่อนก็ได้อ่ะ
โอ้
มาสีสีฟ้า
สีฟ้า
มาม่ารสต้มยำ
ไม่ใช่
กุ้ง
ไม่ใช่มาม่าด้วยซ้ำ
มิชิน
ต่อไปสีสีเหลืองเนาะ
เดี๋ยว
สีเหลือง
โอเค สีสุดท้าย
ต่อไปสีสุดท้าย สี
อุ้ย
อัน
เขียว
แย่ละ
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
มันจะเหมือนกูอีกนะ
พร้อมค่ะหลับตา
พร้อม
อ่า three two one
อุ้ย
ฉันรู้ว่าเลเพิ่งเอามาจากในตะกร้าเมื่อกี้เลย
ไม่ใช่ อันเนี้ยไปซื้อมาสิบบาทเมื่อกี้แล้วก็ไปถอดออกจาก
นี่ อ๋อ
สิบบาทเลยเหรอ
ตะกร้าใช่
เฮ้
อันนี้กูแกะ
โอเคมา
เอ้
โอ้น้อย
ฮะ
ยเออ
ออก โอ้ย
ว้าย
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย เอาน้องหอยละกัน
ฮะ
หอย
เอาภูเขาทองเหรอ
เอิมเอานี้ละกัน
ไอ้เหี้ยน้องหอย
น้องหอย
น้องหอยน้อยออกโอ้ยแต่ละ
พวกมึงเอ้ยอ่ะ
กูมะนาว
เอาเอาเอาทำไมวะเดี๋ยว
ก็ดีอยู่
อยากเยีย
ยายยายไม่ได้บายยิงฉุ
ปากกระบอกเองชุบชุบ
เอาบิส
เย
มาสีเขียวสี
้
ชอแล้วนะ
สุดท้ายนี่เอ
สีเขียว
งโอเคในพี่ดาวพี่ดาวเริ่มจากพี่ดาวเลยรีวิวได้สีอะไรบ้าง
อันนี้สีแดงได้นม สีส้มเอ่อน้ำเกลือแร่ แล้วก็สีฟ้าได้ยาแก้เมารถ แล้วก็สีเขียวได้บีช แล้วก็สีเหลืองได้ฟักทอง
ว้าว amazing
ไอ้ดาวได้ของกูไปสามอย่างไง
ต่อไปต่อไป
จริงปะ
สีแดงได้เป็นได้เป็นต้มยำมันกุ้ง
จริงปะ
เอานี่ต้มยำมันกุ้ง สีเขียวเป็นโกแก่ สีฟ้าเป็นทิชชู สีส้มเป็นวิตามินซี และก็สีเหลืองเป็นโรตี
เย้
เย้ ต่อไป เรน
เลน
ฮะ เปิดมาก็ผิดเลยเร
เรด
ว้าว
เร
คืออะไรวะตอนแรกกูงง
ด
ฝนตก
ได้สามแม่ครัวได้ปลากระป๋อง แล้วก็
ไม่ใช่ว่าตอนแรกเปิดมากูงง
orange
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 ว่าแต่เดี๋ยวก่อน
โอ้ภาษาไทยเหรอ
สีส้มนะคะ ได้
แค่หรอ
แครอทค่ะ
พูดได้เดี๋ยวกูจะร้อง
ใบสีฟ้านะคะได้บะหมี่บะหมี่
คำเดิมปะรู้อยู่ว่าเป็นคนลาหูไม่ต้องบอกก็ได้บะมือ
หูกูร้อนมากเลยอะ
น้ำพุ่งอ่ะน้ำน้ำพุ่งหมดเลย
กูจะอ้วกอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูจะอ้วก
เลนบะมือ พูดเป็นคำเดิมเลยเนี่ยบะมือ
มันมีกึ่งสำเร็จรูป
อ่ามะม่วงไม่ใช่เหรอ
เออ
สีเหลืองซันไลน์นะคะ ต่อไปสีเขียว
สีเขียวสีเขียว
สีเขียว
สีเขียว
สีเขียวนะคะสีเขียว
green นะคะ ได้ น้ำซอสปรุง
พวกเขาหรือเปล่า
อุโล
น้ำซอสน้ำซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ
เอ
เอ
อ อย่างนี้นี่เอง
เย้
กว่าจะจบทำเพื่อเกือบตาย
กว่าจะจบ
ของเรานะคะ สีแดงเราได้เป็นสามแม่ครัวปลากระป๋องนี่นี่นี่สีส้มนะคะ
ค่ะ
เราได้ power shot บำรุงผมเสียอย่างล้ำลึกนะคะของซัน
ค่ะ
เหมาะสมมากเลยค่ะ
ซิล เอออันนี้นะคะมีดโกนนะคะ อันนี้นะคะ น้ำซุปฟ้าไทยซอส รสหมูไม่ใช่ซอสรสหมูแล้วก็สีเขียวเป็น
อ่า
เออ
มะนาว
เอ้ย้
เย ไอ้น้ำก็ได้ของฉันสามอัน
อืม
ใช่ค่ะถูกต้อง
จบแล้ว
เย
ทำอะไรต่ออ่ะ
้
อันนี้ขูดหน้าอืม
อย่าลืมมาไปใช้กันด้วยนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช้ข่าวทิ้งหมดเลย
ใช้ได้จริงเนาะ
เอาไม่ได้เนาะ
ใช้ได้จริงค่ะทุกคน
ฉันจะไม่เอาฟักทองแกทิ้งเลย
โอเคค่ะทุกคน
แรงมาก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊าย บายรีบมาก
บะหมี่ทำน้ำฉันบะหมี่ทำแบบว่าออมแท็กซี่ฉันพุ่งออกจากปากแล้วหนึ่งรอบนะคะ